ครับ เดี๋ยวเรามาดู SK 200ครับ supperXm กำลังลำเลียงหินเพื่อที่จะ ใส่ นำไปใส่ตะแกรง ไว้นะครับ สำหรับ supperXm คันนี้ก็ control โดย เสี่ยมิกครับ ก็ ค่อยๆตักไปนะครับ อันนี้เป็นงานเดินนะครับ งานเดิน หมายถึงยังไงครับงานเดิน ก็คือ เดินกอกอย่างนี้ครับ เดินกอกทีละกล่องทีละกล่องค่อยๆกรอกลงไปครับ ต้องใช้ คนช่วยเรียงด้วยนะครับ ไม่งั้นก็ ไม่เต็มครับเพราะว่า เขาเรียงแบบนี้มันค่อนข้างจะทำยากมีทีมงาน ช่วยค่อยๆเรียงค่อยๆทำไปครับ คนขับต้องใจเย็นครับ คนเรียง ก็ต้องใจเย็นเหมือนกันครับ ค่อยๆทำกันครับ สำหรับ งานนี้ ไหนช่วยกันได้ก็ช่วยกัน ไหนทำไม่ได้ก็ คนทำไม่ได้ก็ให้แมคโครทำครับอันไหนแมคโครทำไม่ได้ก็ให้คนทำครับ วันนี้มีทีมงานอยู่กัน3คนนะครับ ทีมงานเรา ยังไม่เยอะเท่าไหร่ครับ แต่พรุ่งนี้น่าจะเยอะ ระยะเดินก็น่าจะประมาณสัก150 เมตรครับ ไม่ไกลครับ ประมาณไม่น่าเกิน100 เมตร 150 เมตร น้ำก็ยังไหลต่อเนื่องครับ ไม่หยุด ฝนก็เหมือนจะลงมาอีกแล้วครับ ท่านผู้ชม เหนื่อยกับฝน นี่ครับ ค่อยๆมาตัก ใจเย็นมากเลยครับ คนขับรถ คันนี้นี่ ไม่ใช่รถผมนะครับ เป็นรถเช่ามา สำหรับ มาช่วยงานณตอนนี้ครับ งาน หน้างานเปิดหลายหน้างานก็ ยัง รถก็ยัง ใช้ไม่พอ ก็ต้องใช้บริการของทีมงานเช่า รถผมมีแค่ 4 คันนะครับ มี ซานี่ 215 3 คันกับแคท 320 1 คันครับ 320 DGC ตอนนี้ก็ลงหน้างานหมด ก็มีเช่า คันนี้ครับ Kobelco Sk200 เข้ามาเพิ่มอีก1คัน เพื่อที่จะทำงานหนีฝนครับ ตอนนี้เราสู้กับฝนนะครับ ไม่รู้สู้ได้ไม่ได้แต่ ต้องสู้กันสักตั้งหนึ่งครับ ผมก็พยายามใช้กลยุทธ์ หลายๆกลยุทธ์ไป เพื่อที่ จะได้ทำงานได้ต่อเนื่อง กลยุทธ์ไหนบ้างก็คือนี่ครับ เราให้ดูหน้างานกัน ฝายของเรานู้นนะครับ เป็น ฝายน้ำล้นที่เป็นฝายยาง ก็ ตอนเย็นครับ ตอนค่ำ เราก็จะยุบฝายยางตรงนั้น ระยะก็น่าความสูงก็น่าจะประมาณสัก2 เมตร 1 เมตรครับ ยุบสายยางฝายยางเสร็จปุ๊บ ก็ เพื่อที่จะให้น้ำลงต่ำครับ ตอนนี้ผมก็จะ เช้ามาก็จะพองยางขึ้น เพื่อที่จะ กักเก็บน้ำ จะมีเวลาสัก 2 ถึง 3 ชั่วโมงครับ ในการทำงาน พื้นข้างล่าง ที่น้ำท่วมอยู่ พอทำข้างล่างได้เราก็ ขึ้นมาเหนือน้ำเราก็ทำงานได้สบายนะครับ ก็ถือว่า ยังพอได้ทำงานครับ ต้องใช้ กลยุทธ์ ใช้หลายวิธีในการต่อสู้กับน้ำ เพราะว่า ช่วงนี้มันหน้าฝนครับ เราจะไปรอฝนหยุด น้ำแห้งแล้วค่อยทำงาน ทำ ไม่ได้ครับ เพราะว่าเดี๋ยว ถ้าเกิดว่า มี งานตัวอื่นมาเราก็จะ เป็นการดองงานครับ ตัวนี้ก็ไม่เสร็จตัวใหม่มาก็จะทำไม่ทันไปเรื่อยครับ ก็เลยต้อง สู้กับน้ำ เพราะว่างบประมาณ ปี68นี่ ก็หมดฝนก็ น่าจะทำงานได้พอดี ถ้าทำงานได้แล้ว เราก็จะ <coughs> ต้อง ไปทำตรงอื่นอีกครับ ซึ่งงบประมาณปี68ช่วงพฤศจิกายนนี่ก็เริ่มทำได้แล้วครับ หมดฝน งานตัวนี้ผมก็มองว่าอีกสักเดือนหรือว่า2เดือนเต็มที่ก็น่าจะจบ ก็จะได้ ทำงานกันต่อ งบประมาณปีนี้ก็หมดแล้วครับงานหมดแล้วก็มีงาน ไม่มีงานใหม่เข้ามา งานเก่าก็ ค่อยๆทำครับ ทำไม่หยุดครับ ถ้าหยุดแล้วมันจะ มีปัญหา และอีกอย่างหนึ่งมัน อยู่ที่สัญญางานด้วยครับถ้า ทำไม่เสร็จเราก็จะ สัญญางานก็จะ ถ้าไม่เสร็จตามสัญญาก็จะถูกปรับ ก็เลยต้อง อันไหนที่เร่งได้ก็เร่งครับแต่ถ้าอันไหนเร่งไปแล้วเจ็บตัวก็ อย่าเพิ่งเร่ง ถ้าใช้เงิน มันต้องใช้บางอย่างมันต้องใช้เงินเยอะในการที่สู้กับน้ำแล้วก็ ไม่ทำครับ แต่อันนี้ รอบนี้เรา ไม่ได้ใช้ งบประมาณเยอะในการ สู้กับน้ำเราแค่ยุบลูกยางเพื่อที่จะให้ เรามีเวลาทำงานเราก็จะพอทำได้ก็โอเคครับ ครับผม ครับสำหรับ วันนี้ ก็จบเพียงเท่านี้ครับ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้า EP หน้า ครับสวัสดีครับ